โอ้ย
แม่งเอ้ย
แนนโทรมา แนนโทรมา
อีกแล้วอ่ะ
ลูกซองเนี่ยปืนพกนี่
กุญแจใครมีไหม ไม่มี
ไม่มี
ตาเรือใช่ไหม
เข้าเลยเข้าเลย
น่าเลือดอะ
เดี๋ยวฟังกระสุนแป๊บ เฮ้ย
ใครเงียบแล้วน่ะใครเงียบแล้วน่ะฟรีสไตล์แน่
โอ้ยเขาไปกันหมดแล้ว มีแต่คุณน่ะ <laughs> มีคนเหรอ นั่นมีเสียงปืนอยู่
ได้ไอ้กบไอ้กบ
ๆเนี่ยมีเสียงยิงนะ
มีมีคนมีคน
อันหนึ่ง
ช่วยผมหน่อย <laughs> ตายแล้วยิงหน่อยดิเนี่ยอยู่เนี่ยตัวนึงเนี่ย
อยู่ในบ้านตัวบ้านตัว
ผมเลือดจะหมดแล้ว
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
เฮ้ยมันยอมว่ะมันจำนวนแล้ว
มอบมอบมอบแม่งมอบ
มันจำนวนแล้ว
เฮ้ย ใครยิง
ปืนลั่นแล้วนะ
กบกบกบ
หายาด่วน เอาวะเดี๋ยวลงทุนก็ได้
ไอ้กุญแจ
ไฮเลอร์เต็มหาครับผมครับผมมีปืนฮิว แล้วรวมกันนะยิงปืนให้
เต็มเลยจ้าเอาเลยเอาเลยเต็มละ
ครบเอาเลือดกัน หมดรออีกห้าที โอ้โหบาร์ตี้อยู่ตรงนี้
บ้านคนรวยเหรอ
อืมแถวๆนั้นอะ ไปขับรถวะ
กบไปกบ
อ๋อ บ้านคนรวยบ้านคนรวย มาม่วงมาม่วง
ไอ้ขับรถกระบะ
กบกบ
เดี๋ยวขับไปล่อตีนให้ ดูมีคน
ชนกูด้วย
น่าจะมีอ่ะบ้านพังไปครึ่งหลังอ่ะ
นู่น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 หลังคาหลังคา
โอ้ยอยู่ อยู่บนนั่นเรือเหาะอยู่บนเรือเหาะ
อะไรอะไร ทะลึ่ง ยิงมันกบ
ผมมีตัวที่ตัวจะตายแล้ว
อีกตัวเหินมาแล้วอีกตัวเหินมาแล้ว
มาม่วงมาม่วงมา มาม่วง
เหินบีเหินบีมาแล้วเหินบีมาแล้ว
ซาสึเกะ
ข้างหลังข้างหลังตัวนึง
เหินยับยีดิ
แสดงว่าเสียงผมเบาแน่ไม่มีใครได้ยินเนี่ย
อะไรอะไร
ข้างหลังคุณน่ะ
เฮ้ยข้างหลัง
ทะลึ่งทะลึ่ง
ข้างหลังคุณน่ะ
มีไหมมีไหม
สไปเดอร์เคนน่ะข้างหลังคุณน่ะ
บอลลูนบอลลูนข้างบนอีกตัวอีกตัวมิโกมิโก
แสดงไม่ได้ยินผมใช่ไหมเนี่ย
ล่วงล่วงล่วงสไปเดอร์เวนอยู่ไหน
ล้มล้มมิโกล้ม
สไปเดอร์เกวนข้างหลังคุณน่ะ
หลังผม
เออ นู่นอยู่นู่นอยู่ตรงเขามังกรนู่นกระโดดหยองๆนั่นน่ะนั่นไหนมันนั่นน่ะกระโดดไปแล้วน่ะ
โอ้
จะตายแล้ว
ตาย
ผมแสดงเสียงผมเบามากแน่เลยเนี่ยผมพูดตั้งนานไม่
ไม่ไม่มันมันบวกกันข้างหน้าอยู่
บวกกันอยู
อ๋อ่
เออ
มันยิงคุณอยู่ข้างหลังอะไม่เห็นไม่ได้ไม่โดนกันเลยเหรอ
ก็ยิงข้างหน้าอยู่ไง
ไม่ใช่มันยิงพวกคุณน่ะ
ทำไมมันก็ต้องเลือกเอาอ่ะ
นะ
จะเอาหน้าหรือเอาหลังไง
เออ เอาฟังดูไม่ดีเลยนะ
<laughs> เอาหน้า
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวหายาก่อน ยาไม่มีเลย ไอเรือหอนั้นมันมีที่เปิดเซฟไหม
ไม่เห็นนะ มันแบนๆอ่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวลองเข้าไปดูแล้วกัน
ไม่จะไปเนี่ยโหของร่วงเพียบเลยเนี่ย
อืม
ไอ้ตีนั้นอ่ะเคลียร์หมดแล้วมั้ง
เห็นหมดแล้วพี่คุณน้องเขามาดูว่ามีนี่เปล่ามีตู้เซฟอะไรอย่างงี้เปล่า
หมดแล้ว
ยิงไก่ยิงไก่
อ๋อโอเค
อันไหนสไปเดอร์เควตัวสุดท้าย
โอ้ยวงไปตรงนู้นพอดีเลย
เดี๋ยวเลือกก่อน เอา
เดี๋ยวเหินไปตรงเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย
โอ้โหไปนู่นหมดละ ไหนมาน้ำเงินนะ ขึ้นไปเปิดของ
หึ
ไข่ซอมบี้
อ๋อ
เติมกรอบแป๊บ
เอจับป่ะ
แฟมิลี่กบอินดี้กรอบไม่เต็มมาหาผม Come on มานี่ก่อน
กบมานี่กบมานี่
ไอ้ปืนโคนนี่มันบั๊กเหรอ ใส่กระสุนเรียบร้อยนะพอจะ
ปืนอะไรนะ
ปืนเนี่ยปืนโคนเนี่ย ใส่กระสุน
อ๋อ
reload เรียบร้อยแต่พอเวลายิงมันมันกดมัน reload ใหม่อีกรอบ เจอหลายรอบแล้ว
คุณต๋องระวังนะคุณต๋อง
จ้ะ อืมอืมอืม
น่าอยู่ฝั่งนู้นน่ะฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้นน่ะ โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวจ้าง เอ็ม ซี แป๊บ เฮ้ย
โน่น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 
คนยิงมีคนยิงใส่มีคนยิงใส่ อ้าวรอตีเรา มันตายเลยนะเนี่ย มันมีพวกเหรอ
อืม
หมดแล้วป่ะ
มันตายเลยอ่ะล้มมันล้มเลย โอ้เหลือตั้งห้าทีมอ่ะ มาม่วงใครวะ เราต้องไปแล้ววงบีบ เดี๋ยววิ่งไม่ทันนะ
เฮ้ยมีคนยิงมีคนยิง
เฮ้ย เจอเจอแล้วเจอแล้ว
น็อกน็อกน็อก ตาย
ตาย
มันล้มนะมีพวกมีพวกระวัง
มันลง มีพวก โน่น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 อยู่ฝั่งโน้น
น็อก
โคนโคนโคเมียนโคเมียน
สามไล่ตัวอีกตัวตายลงน้ำตาย
ยิงสิจ้า
เรียบร้อยจ้า
รีบไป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 
เอาเหี้ยละ ของไก่ปะเนี่ย
พอสมควรพอสมควร
ไม่ไกลไม่ไกล
วิ่งได้ปะ
วิ่งทันอยู่วิ่งตอนนี้ทันอยู่ ทีมเศษสอง ไอ้เหี้ยทำไปทำมาแม่งน่ากลัวหมาอย่างนั้นแหละ ไก่อะ <laughs> เฮ้ยตรงนู้นตรงนู้น
มาจุดมาจุด
เห็นอยู่เห็นอยู่กำลังเก็บของเติมเลือดอยู่
ใครมีบาซูก้ายัดทีดิ เสียวข้างบนว่ะ มีรถจอดอยู่ด้วยอ่ะ
ใครมาข้างบนอ่ะ อยู่แถวนี้ก่อนไหม
เออ
เราไงก็พ้นวงแล้ว
ขอบขอบไปเลยขอบขอบไปเลยอ่ะ
ใครมีอาซาวบ้างเนี่ย กระสุน
เดี๋ยวนะไอ้เศร้าเหรอ
อืม
มามามา
เอามาเผื่อเดี๋ยวหมด
เอาไหมเอาอีกปะ
พอพอละพอละ
เออมีหนีตายมาไหม
อย่าให้มันบวกกันก่อนแล้วเราเข้าไป
อย่าอยู่ตรงกลางจุดอะไอ้เหี้ยเสียวเสียวแม่งชิบหาย
แม่งไอ้เหี้ยแม่งไปจบอยู่ในปากปล่องภูเขาไฟอ่ะ ใครมารถอะตะตองอ่ะ
หืม
ไอ้มีรถอยู่ข้างบนหน้าแตกเลย
อยู่ใกล้กันไว้อยู่ใกล้กันไว้
มันต้องมีเอ้ยมีคนชุบว่ะ
เอามีคนชุบมีคนชุบ
ชุบเพื่อนตรงกลาง มันมันต้องมันต้องยิงอยู่ข้างในอ่ะเราเราขึ้นไป ดักรอบนปลายเอาบอกไอ้นั่นนั่นน่ะยิงกันนั่นน่ะ ร้อยหนึ่งอ่ะร้อยหนึ่ง
ขึ้นได้ป่าวะเนี่ย
ได้ได้เนี่ยอยู่ตรงรถนี่แหละ ไหนยิงกันแล้วยิงกันอยู่นะ อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น เนี่ยอย่างกระโดดหยองๆเนี่ยใครมีแอสเซายิงเลย
อู้หูหูหู มันยอดมันยอด
ไอ้นั่นเฟสสองนะไอ้นั่นเฟสสองนะระวังตี้ตี้ตี้สี่ ระวังตี้สี่อ้อมเรา
ใครมี ใครมี sniper ยิงเลย ไอ้ มันมีตี้อยู่ตรงกลางน้ำอ่ะตี้หนึ่งแล้วก็อยู่ตรงเขาอ่ะตี้หนึ่ง เขาฝั่งนู้นอ่ะตี้หนึ่งอยู่กลางน้ำตี้เห็นไหมที่วางมันปาระเบิดมาเรียอยู่นั่นน่ะ
อุ้ยอุ้ย
หลบมาหลบมาหลบมานี่มานี่
เชี่ย มันกราฟ
มันหลบไปไหนแล้ววะ ยังอยู่ยังอยู่
หลบ
ยังอยู่ปะมันยังอยู่ปะ
ต้องมาลุ้น
ยังอยู่ฝั่งนู้นยังอยู่ฝั่งนู้นยังอยู่ฝั่งนู้น
หลบหลบหลบไว้ก่อนพี่เดี๋ยว
สันขาวอะนะสันขาวอะนะ
เรา
สันขวานสันขวานอยู่สันขวานอยู่
เดี๋ยวเรา เราต้องลุ้นว่าวงมันจะบีบไปทางไหนเนี่ย
ระวังตีสี่ระวังตีสี่
ตัวตีเสือกอะสิ
เดี๋ยวรู้วง
แต่อย่างนี้ไม่น่าเสือกแล้วมั้งเนี่ยไม่ไม่น่ามีแล้วมั้ง
เอาแล้วเอ้ยหลัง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 
อุ้ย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 
นั่นไงตีสี่
หลังหลัง
ข้างหลัง
ล่วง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 
ใครใช้มึงมาเฮ้ยมีอีกเปล่า
เห็นตัวเดียวเห็นตัวเดียว
เห็นตัว
อยู่อยู่ในวงไหมอยู่ในวงไหม ว่าได้ปะอีก
หน้าหน้าหน้า ล้มหนึ่งโอ้โหพี่ล้มป่ะ หน้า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 
นี่เหรอ
นี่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 ยิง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 ล้ม
ยิงยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วใครใครช่วยยิงอันนี้เดี๋ยวชุบเปี้ยก่อน แต่ตองดูไว้ก่อน
ดูอยู่ดูอยู่
ฝั่งนู้นเหลือสามตัว เพิ่มเพิ่มเลยเต็มก่อนเพิ่มเลยเต็มก่อน อยู่เฉยอยู่เฉย อ้าว
เฮ้ย
เฮ้ย
ผิดผิดอันผิดอันโทษที
เอาเอาเอา
โอ้โห พอหนุ่มเอ้ย
ไม่มันมันยิงเพื่อนในทีมไม่ไม่เป็นไร แต่ถ้ายิงโดนตัวเองก็เป็น
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
น่า ฟังชั่ว
อ่า
อีกสามตัว
อ่าฝั่งนู้นเหลือสามตัว
บรรจุกระสุนให้เรียบร้อย
ขอกระสุนแอสเซลหน่อยดิ นายไอ้กบไอ้กบมาแล้วไอ้กบมาแล้วไอ้กบมาแล้วมาร์กแดงกบมาแล้ว
เดี๋ยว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 
กระสุนเอ็กซ์เอา
อ่า
เอา
แบ่งไป
อ๋อโอเคโอเค
ข้างล่างเหรออยู่ข้างล่างเหรอ
อยู่ข้างล่างอยู่ตรงนั้น
โอเคโอเค
นั่นมันเป็นคมเมี่ยงกระโดดอยู่นั่นน่ะ
อยู่ในน้ำอยู่ในน้ำ
ไอ้เหี้ยผมไหลลงไปว่ะ ไอ้สัตว์เอ้ยผมร่วงมา ชุบไหนจ้า
เฮ้ยมีคนมาซ้
เยี่ยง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 
ำน็อกน็อกน็อก
เฮ้ย
อ้าวชนะเฉยเลย
เย็ดแม่ถ้า มีสไตล์ God Mode
อ่ะ
ฟักกับก๊อดเลยโห
แปดตัว ไปได้ทีตัวละเลิก
<laughs>